เมื่ออายุเพิ่มขึ้นร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเดินขึ้นบันไดแล้วเหนื่อยง่ายกว่าก่อน มือเท้าเย็นปวดคอปวดเข่าหรือแม้แต่รู้สึกว่าระบบย่อยอาหารไม่ดีเหมือนเดิม อ่า สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณที่บอกว่าร่างกายของเราเริ่มเริ่มต้องการการดูแลที่ละเอียดอ่อน มากกว่าที่เคยอาหารที่เราเลือกกินในแต่ละวัน มีผลต่อสุขภาพอย่างมาก โดยเฉพาะในวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไป เพราะระบบต่างๆในร่างกายเริ่มทำงานช้าลง ขับของเสียลดลงร่างกายตอบสนองต่อสารอาหารได้ไม่เหมือนเดิม บางคนยังคงกินเหมือนตอนหนุ่มสาว โดยไม่รู้เลยว่าอาหารบางอย่างกำลังทำร้ายสุขภาพอย่างเงียบ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ เจ็ด อาหารที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยง เพื่อให้หัวใจทำงานได้ดี สมองปลอดโปร่งและมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นอย่างมีความสุข อาหารชนิดที่หนึ่งอาหารแปรรูปมากเกินไปอาหารอย่างไส้กรอกแฮมเบคอนหรือเนื้อสัตว์แปรรูปอื่นๆดูเหมือนจะสะดวกและอร่อย แต่ สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในคือปริมาณโซเดียมสูงและสารกันบูดที่ทำให้ไตต้องทำงานหนักการกินบ่อย เอ่อจะเพิ่มความดันโลหิต ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจในระยะยาว ผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลสุขภาพ เอ่อควรเลือกกินเนื้อสัตว์สดใหม่ปรุงเองแบบไม่ใส่เกลือมากแม้จะใช้เวลามากขึ้นเล็กน้อยแต่สุขภาพของหัวใจคุณจะขอบคุณสิ่งนั้นแน่นอน อาหารชนิดที่สอง เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เครื่องดื่มหวานอย่างน้ำอัดลมชาเย็นหรือกาแฟใส่นมข้นดูเหมือนจะช่วยให้สดชื่นแต่แท้จริงแล้วมันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นรวดเร็วและและลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน ผลที่ตามมาคือ ความเหนื่อยง่ายสมองล้าและเสี่ยงต่อโรคเบาหวานในระยะยาว การดื่มน้ำเปล่าหรือชาสมุนไพรที่ไม่ใส่น้ำตาล จะช่วยให้ร่างกายสมดุลและไม่กระทบต่อหัวใจและหลอดเลือด อาหารชนิดที่สาม อาหารทอดและมันเยิ้ม เอ่อกลิ่นหอมของอาหารทอดอาจจะทำให้เรารู้สึกอยากกิน แต่รู้หรือไม่ว่าจึกเยิ้มเนี่ยใช้ใช้ซ้ำชานสารจะสร้างสารที่เรียกว่าไขมันทราน ซึ่งเป็นศัตรูของหัวใจมันทำให้ไขมันเลวเพิ่มขึ้นไขมันดีลดลง และหลอดเลือดอุดตันได้ง่าย ถ้าคุณชอบของทอดลองเปลี่ยนเป็นการอบ การนึ่งหรือการผัดด้วยน้ำเล็กน้อยแทนรสชาติอาจจะเบาลงแต่ร่างกายของคุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้นทุกวัน อาหารชนิดที่ สี่ ขนมหวานและเบเกอรี่เค้ก คุกกี้หรือขนมปังหอมหอน อาจเป็นของโปรดของใครหลายคน แต่ในวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไป น้ำตาลและไขมันในขนมเหล่านี้จะทำให้ร่างกายผลิตอินซูลินมากขึ้น ส่งผลให้น้ำหนักขึ้นง่ายและเสี่ยงต่อเบาหวาน รวมถึงภาวะไขมันในเลือดสูง หากอยากกินของหวานลองเปลี่ยนเป็นผลไม้สด อย่างฝรั่งเอ่ออย่างแอปเปิลหรือมะละกอ รสหวานธรรมชาติจะช่วยให้คุณอิ่มใจ โดยโดยไม่ทำลายสุขภาพอาหารชนิดที่ห้าอาหารเค็มและโซเดียมสูง เกลือคือตัวการสำคัญของความดันโลหิตสูง อาหารอย่างน้ำปลาซีอิ๊วซุปซุปก้อนหรือของดอง มักแฝงโซเดียมไว้มากกว่าที่คิดเมื่อกินมากเกินไป ร่างกายจะบวมน้ำและทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น ทางเลือกที่ดีคือการปรุงรสด้วยสมุนไพร เช่นพริกไทยใบโหระพา หรือมะนาว มะนาวที่ให้รสชาติอร่อย โดยไม่ต้องพึ่งเกลือมากเกินไป อาหารชนิดที่สก เนื้อแดงในปริมาณมาก เนื้อวัวหมูหรือเนื้อแกะ แม้จะมีโปรตีนสูง แต่ก็มีไขมันอิ่มตัวจำนวนมาก เมื่อสะสมในร่างกายจะทำให้คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ผู้สูงอายุควรลดการกินเนื้อแดงเหลือสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง และหันมาเลือกปลาแทน เพราะไขมันในปลาจะจะช่วยลดการอักเสบและบำรุงสมองได้ดี อาหารชนิดที่ เจ็ด อาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง อาหารแช่แข็งดูเหมือนสะดวก แต่ส่วนใหญ่มีสารเคมีและเกลือสูง เมื่อกินบ่อยไลจะทำให้ร่างกายขับของเสียไม่ทันส่งผลให้ให้อ่อนแรง นอกจากนี้ยังทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานช้าและรู้สึกอ่อนเพลียได้ง่าย หากมีเวลาควรทำอาหารเองจากวัตถุดิบสดใหม่ เพราะอาหารที่ปรุงด้วยใจคือยาที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเรา ทางเลือกที่ดีสำหรับวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไป อาหารที่เหมาะกับผู้สูงอายุคืออาหารที่มาจากธรรมชาติ มีผักผลไม้หลากสีธัญพืชไม่ขัดสีและโปรตีนจากป่าหรือถั่ว การดื่มน้ำสะอาดวันละหกมาตรแก้ว จะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดี และหัวใจทำงานมีประสิทธิภาพ อย่าลืมเคี้ยวอาหารให้ละเอียด เพราะการย่อยที่ดีคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่แข็งแรง สรุปส่งท้ายเซเยทุกคำที่เรากินคือการเลือกว่าจะดูแลหรือทำร้ายตัวเอง หากวันนี้คุณเริ่มเลือกอาหารที่ถูกต้อง ลดของมันลดหวาน ลดเค็มร่างกายของคุณจะตอบแทนด้วยความสดชื่น มีแรงและมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นสุขภาพดีไม่ได้เริ่มจากยา แต่มันเริ่มจากจานอาหารของเราในทุกวันดูแลหัวใจ ดูแลสมอง และอย่าลืมเติมความสุขให้กับมื้ออาหารด้วยรอยยิ้ม ตอนจบ เชิญชวนหากคุณหรือคนที่คุณรักกำลังเข้าสู่วัยเกษียณ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยอาหารที่เหมาะสมและพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการมีสุขภาพดีในวัยนี้ ไม่ได้หมายถึงแค่ไม่มีโรค แต่มันคือการมีความสุขในทุกลมหายใจ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดทุกคลิปดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพของผู้สูงอายุกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันพลังบวกและสุขภาพดีให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ